การพักผ่อนหย่อนใจนี่ก็มีหลายแบบนะคะ แบบนี้ก็คงเหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ ด้วยวัยนะคะ เริ่มชราภาพแล้ว ก็ต้องหาอะไรที่มัน อิงธรรมชาติซะหน่อยค่ะ ถ้าปรุงแต่งมากเนี่ย เดี๋ยวจะเหลิงนะคะวัยนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ช่องเสือใหญ่ชาแนลค่ะ ตอนนี้มาชมดอกกุหลาบแล้วก็ดอกไม้กันค่ะ บานสะพรั่งเลยค่ะ มุมเล็กๆ มุมลับๆ มุมส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวพาเลาะชมสวนนะคะ สวนดอกไม้เล็กๆนะคะ มุมเล็กๆ มุมลับ ชบาเมเบิลนะคะ ที่เพาะเมล็ดนะคะ เอาลงดินมุมนี้นะคะ ให้เขาดันขึ้น ดันขึ้นแล้วก็สีเขาจะออกสีแดงอิฐนะคะ ก็จะมาตัดกับสีเหลือง ของ บัวตองค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นบัวตองนะคะ นี่คือบัวตองนะคะ ตัดกันฉึบฉับฉึบฉับนะคะ เอาแม่สีมาใส่กันนะคะ รอชมนะคะ ตอนเขาออกดอกแข่งกันค่ะ ตอนนี้ก็มาดูบานชื่นก่อนค่ะ บานชื่นแล้วก็เนี่ย บัวดินค่ะ บัวดินนี้เป็นสายพันธุ์ น่าจะสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเวลาเขาออกดอกแล้วเขาเหี่ยวแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ เราต้องถอนตัวนี้ออกค่ะ ถอนออกเลยนะคะ เขาก็จะได้แทงช่อดอกใหม่ขึ้นนะคะ ก็จะออกดอกตลอดปี ส่วนบัวดินที่พันธุ์ไทยเนี่ย เขาจะออกปีละครั้งนะคะ อันนั้นคือถ้าบัวดินพันธุ์ไทยเนี่ย ถ้าเรามีนะคะ เราก็รวบอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัด ตัดเลยนะคะ ตัด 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 ตัดให้แบบ เกือบถึงโคนเลยนะคะ ตัดใบตัดอะไรให้ถึงโคนให้เสมอกัน เวลาเขาออกดอกนี้เขาจะออกพร้อมกัน แล้วก็แบบเต็มกระถางสวยเลยค่ะนะคะ นี่คือแถวของทานตะวันเม็กซิโกค่ะ คือเราเก็บเมล็ดนะคะ แล้วเมล็ดมันร่วงตามพื้นแล้วเขางอกขึ้นมาแบบกระจัดกระจายไปทั่ว ก็เลย ย้ายต้นกล้าเนี่ยมาลงบริเวณนี้ค่ะ ทำให้เป็นแถวเลยค่ะนะคะ เวลาเขาออกดอกอ่ะ จะสีแดงนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกเขานะคะ นี่ค่ะมุมนี้นะคะ แต่ระวังเพี้ยแป้งนะคะ เพี้ยแป้งจะชอบมาเกาะ ต้น ทานตะวันเม็กซิโกเนี่ยค่ะ เราต้อง หมั่นดูนะคะ จะได้เก็บเขาออกนะคะ ทานตะวันเม็กซิโกนะคะ เนี่ยบานและสวยมาก นะคะ คือปีกายนี้ เมล็ดพันธุ์มันงอกแค่ 2-3 ต้นนะคะ แต่โอ้โห เก็บเมล็ดได้เยอะมากค่ะ ได้เป็นถุงๆเลย เดี๋ยวจะต้องรวบรวมเอาไปปลูกที่ใดที่หนึ่งสักแห่งนะคะ ให้มันเป็นดงเลยค่ะนะคะ ดงทานตะวันเม็กซิโกเลยนะคะ ปลูกง่ายค่ะ แต่ต้องระวังศัตรูก็คือพวกเพลี้ยแป้งนะคะ พอดอกไม้บานนะคะ เราก็จะได้มุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ ไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ เป็นมุมเล็กๆของเราเองนะคะ สร้างภาพได้ ด้วยมือเราเองค่ะนะคะ คุณนายตื่นสายนี่ลงทุนครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็คือซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะ พันธุ์ดอกใหญ่เนี่ย แล้วก็มาขยายพันธุ์ต่อค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ขอจากร้าน ขอจากโรงพยาบาลสัตว์ค่ะ พาพี่เสือใหญ่ไปรักษาตัวนะคะ ตอนนั้นพี่เสือป่วยแล้วเห็นทางโรงพยาบาลสัตว์เขาปลูกไว้เยอะมาก ก็เลยขอกับทางโรงพยาบาลมา โอ้โห ใจดีมาก ให้มาซะห่อเบ้อเร่อเลย ก็เลยมาขยายพันธุ์ต่อค่ะ นี่ค่ะ เรามีอะไรนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ พืชพันธุ์เนี่ย แบ่งปันกันค่ะ นะคะ แบ่งปันกัน เขาไปปลูกเขาเห็นดอกเขามีความสุข โอ้ เราก็ชื่นใจแล้วค่ะนะคะ มันยิ่งกว่าเงินทองอีกค่ะนะคะ เม็ดคอเดียนะคะ จะเก็บเมล็ดค่ะ แล้วก็เอามาเพาะนะคะ รบกับกระรอกทุกวันเลยค่ะ กระรอกชอบแทะมาก ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ นี่ดอกเขาสวยมากเลยค่ะ แล้วออกดอกตลอดปีเลยนะคะ สวยมากค่ะ นะคะ การพักผ่อนหย่อนใจนี่ก็มีหลายแบบนะคะ แบบนี้ก็คงเหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ ด้วยวัยนะคะ เริ่มชราภาพแล้ว ก็ต้องหาอะไรที่มัน อิงธรรมชาติซะหน่อยค่ะ ถ้าปรุงแต่งมากเนี่ย เดี๋ยวจะเหลิงนะคะวัยนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ